พระสูตรของทางมหายานว่าด้วยเรื่องของโพธิสัตว์ทำไมถึงไม่ได้รับการยอมรับมากนักในไทยเรา ตอบคนตรงนี้ก่อนเพราะไทยนั้นฉลาดกว่ามหายาน ไม่ได้รับคำทางมหายานไม่ได้รับคำยมไม่ได้รับการยอมรับเพราะว่าคนไทยฉลาด พระสูตรเหล่านี้เป็นคำจากพระตถาคตหรือไม่อย่างไร ตอบอีกพระสูตรเหล่านี้หรือว่าคำอธิบายเหล่านี้ล้วนเป็นของยืดญาติยืนยานยาวยานจากอาจารย์ทั้งหลายที่เป็นมหาทั้งหลาย ก็เลยทำความเป็นมหานี่มากยาวมหามหามหามาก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 ต่อกันมาไกลแสนไกล นะ เช่นวิมลเกียรตินิเทศสูตรวัชรปรัชญานั่นแหละยกมาทั้งนั้นนะสูตรของมหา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 ไม่ใช่ของพระเจ้าทั้งนั้น ตัดทิ้งได้เลย นะเพราะงั้นมหายานนี้ก็คืออวโลกิเตศวรหรือมหายานนี่คือมหาที่ไม่เคยจบ ไม่มีบรรลุหรอกพวกมหา พวกมหาไม่มีบรรลุ พวกมหายานยานยานนี่ไปไม่มี มหาจะต้องลดมหาจุละ นะ สาม พุทธเกษตรมีอยู่จริงหรือเปล่าครับ มีอยู่จริงในคนโง่ ในคนที่หลงภพหลงชาติก็ไปสร้างพุทธเกษตรขึ้น ถ้าจริงนับเป็นสวรรค์หรือนิพพานได้หรือเปล่าครับนับเป็นนรก นับเป็นนรกของผู้ที่หลงพุทธเกษตร แล้วนรกนั้นมันหลอกว่าเป็นสวรรค์พุทธเกษตรหมายความว่าเป็นดินแดนของพุทธะที่มีพระพุทธเจ้าไม่รู้กี่พระองค์กองอยู่ตรงนั้น ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิพระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปทุกพระองค์ ไม่มีภพไม่มีชาติแต่คุณไปสร้างพุทธเกษตรด้วยบัญญัติภาษา ไปสร้างนิรมานกายเป็นภพภูมิขึ้นมาเอง แล้วคุณก็เอามาอธิบายหลอกคนโง่หลอกคนไม่รู้ เท่านั้นเอง กระผมพอจะได้มีโอกาสศึกษาพระสูตรทางมหายานมาบ้างเล็กน้อยขนาดเล็กน้อยนี่นะอาตมาว่าก็ยังเห็นชัดเจนแล้ว ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับเรื่องพระโพธิสัตว์ ซึ่งกระผมไม่มีความสงสัยเลยที่ว่าสัตว์ทั้งหลายในวันหนึ่งจะต้องลุถึงอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ และในสัทธรรมปุณปุณธรกสูตร ไม่มีสระอินี่ปุณธรกสูตรพระพุทธพุทธองค์ก็ได้แสดงพยากรณ์แด่พระสาวกวงเล็บเปิดพระอรหันต์หลายพระองค์ว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในการเบื้องหน้า กราบขอบพระคุณ สำหรับความรู้ครับ ความรู้ทั้งหลายแหล่นี่นะมันมีกรอบมีรอบของมัน ถ้าไม่มีกรอบไม่มีรอบก็มันเปิดไปหมดเลยโล่งไปมันคือจะเป็นกลายเป็นมหายาน เปิดโล่งไปไม่มีที่กั้นที่ขีดเลยมันจะเป็นมหายาน นี่แหละอาตมาสงสารผู้ที่หลงความรู้ ผู้ที่หลงความรู้ความรู้มันไม่มีที่สิ้นที่สุดหรอก เพราะงั้นถ้าไม่ไปตัดกรอบสำหรับตนเองว่าเราจะต้องจบกิจของเราในกรอบนี้เช่นหนึ่งกรอบที่ ความดีและความชั่ว แล้วจบกิจได้ยัง ความดีคืออะไร ความชั่วคืออะไรตามสมมุติและสมมุติที่ว่านั้น ความดีความชั่วที่เป็นความผิดความถูกเนี่ย แม้แต่เรื่องของธรรมะเราก็จะต้องตัดกรอบของความธรรมะที่เป็นความผิดความถูก ให้ได้ ถ้าคุณยังเข้าใจความดีที่คุณยึด แล้วมันขัดแย้งกันกับอีกฝ่ายหนึ่ง ว่า อย่างนั้นไม่ดีหรอกอย่างนั้นมันยังโง่มันอย่างนั้นมันยังชั่วอย่างนั้นมันยังหลงมันอย่างนั้นมันยังไปไม่รอด มันจะเป็นอย่างนี้ บวกกับลบที่ภาษาสุดท้ายแล้วนี่มันก็จะอย่างนี้ทั้งนั้นเลย เป็นสิริมหามายา เพราะฉะนั้นถ้าไม่สามารถที่เข้าใจชัดเจนเลยว่า มาเอาสิ่งที่คุณเองคุณไม่เห็นด้วยสิ มาศึกษาสิ่งที่คุณไม่เห็นด้วยนี่ให้ได้ จนเข้าใจสิ่งที่ไม่เห็นด้วยนี่อ๋อคุณเห็นได้ ไม่เห็นด้วยนี่จนคุณเห็นได้ เออคุณก็จะรู้ว่าอ๋อ เนี่ยเราไปคล้องอยู่ตรงนี้ตรงที่เราไม่เห็นด้วยนี่เลยไม่เห็นได้ ถ้าคุณเห็นได้ โดยการเห็นด้วย จบ ใช้พยัญชนะสองตัวได้ก็ด้วยนี่พอแล้ว ก็เดี๋ยวจะวนอีกถ้าอาตมาเห็นด้วยคุณอยู่แล้วว่าคุณเองคุณยังผิดเห็นด้วยคุณอยู่แล้วคุณยังผิดแต่คุณไม่เห็นด้วยอาตมาว่าอาตมานี่ถูก คุณก็มาเข้าใจอาตมาถูกให้ได้อาตมาเข้าใจคุณว่าคุณถูกด้วยนะ ถูกของคุณที่มันผิดจากอาตมา